ครับเดี๋ยวเรามาดูการเซตปุ่ม L R นะครับของ POCO F สี่ GT กันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปในส่วนของค้นหานะครับ ค้นหาแล้วเราพิมพ์คำว่า Game Turbo นะครับ ครับเราเข้าไปที่ Game Turbo นะครับ คราวนี้เรากดเพิ่มนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกตรงกลางจอเลยนะครับ อันนี้เราต้องโหลดเกมที่เราจะตั้งค่าไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ผมโหลด Call of Duty ไว้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาให้มันเป็นเปิดสีฟ้าๆไว้นะครับ คราวนี้เรากลับไปเข้าเกมนะครับ เข้าเกมเสร็จนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ที่เขาในมุมซ้ายบนของจอนะครับ มันจะมีขาวๆขึ้นมาแล้วครับ เราปัดมาทางขวาเลยนะครับ จะเข้าสู่โหมดของ Game Turbo นะครับ แล้วเรากดไปที่ปุ่ม L R ข้างล่างนะครับ ในการตั้งค่ามันนะครับ เราจะเห็นเป็นบอลลูนขึ้นมา สอง ตัวนะครับ L กับ R เราก็เอา ปุ่ม L หรือ R ที่เราจะใช้นะครับ ไปไว้ในตำแหน่งหน้าจอที่เราจะกดได้เลยนะครับ ผมเอาไว้ที่ยิงกับตัว reload อยู่นะครับ อันนี้ทดลองใช้นะครับ ทางขวาได้กดยิงนะครับ อันนี้ก็จะ เห็นมีแสงขาวขึ้นนะครับ ทางมุมขวานี่ใช้ได้แล้ว กดบันทึกทุกครั้งนะครับที่ตั้งค่านะครับ นี่กดลองกดดูนะครับ ยิงได้แล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ